เสียง R&B ที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ใสอย่างเดียวนะครับผมมันต้องนุ่มแล้วก็ลึกเวลาเราฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนร้องอยู่ใกล้หูเลยแต่ทำไมหลายคนนะครับผมพอ mix แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงจมเสียงบางเสียงโดน beat กลืนไปเลยแล้ววันนี้ผมจะเข้าสู่แบบโหมดจริงจังเลยนะแบบที่มืออาชีพใช้เลยโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ R&B 90 นะครับผมนะอันดับแรกเลยที่อยากให้นึกถึงเลยนะครับผมก็คือ emotion เสียงร้องแนวนี้ที่จะต่างกันกับเสียงเจ้าพวกแนวป๊อปเนี่ยมันไม่ต้องสว่างจัดหรือว่าต้องคมจัดนะครับผมแต่ว่าเราฟังรู้สึกว่าเอ้ย มันโอบล้อมด้วยดนตรี key หลักที่ผมอยากให้คิดไว้เลยเนี่ย vocal เนี่ยต้องอยู่ในเพลงนะครับผมไม่ใช่รออยู่หน้าเพลง
I be losing control, no feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go. No, I be losing control, no feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go. แม่งทำให้ไว้ that we standing แม่งทำให้ไว้ that we standing tall. Sipping at the cup อยู่ใน basement Spend a lot of bar อยู่ใน basement.
โอเค มาดูกันเลยอันดับแรกนะผมก็คือ gain stage นะสำคัญมากนะครับผมนะ เวลาเราอัดเนี่ยพยายามให้เสียงร้องนะครับผมอย่าเกิน peak ที่-6นะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือบางคนอ่ะผมเห็นทำพลาดนะผมก็คือกลัวอัดดังเกินไป ก็เลยอัดเบาจนเกินไปนั่นเองนะครับผมพยายามอย่าให้มันเกิน peak -6แล้วก็อย่าอัดเสียงเบาจนเกินไป เพราะว่าอะไรตอนเราเอามาปรับเนี่ยมันจะค่อนข้างปรับยาก ไม่ว่าจะเป็น EQ compressor ให้รักษาเสียงตอนอัดไว้เนี่ยค่อนข้างอยู่ในที่ในระดับพอดี ซึ่งผมบอกไปแล้วนะผมในคลิปที่แล้วนะ ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้ แต่แน่นอนละอย่างที่ผมบอกนะผมก็คือการ gain stage นะ โอเค ต่อมาจะเป็นการ clean เสียงแบบรักษา texture ไว้นะ พยายามตัด noise ที่รบกวนออกนะครับผมตอนที่เราอัดเนี่ยแน่นอนมันจะมี noise อยู่ให้พยายามตัด noise ออกไปทิ้งให้หมด แล้วก็ trick ตรงนึงที่ผมจะชอบทำเวลาใช้งานลูกค้าจริงเนี่ยก็คืออย่าลบเสียงหัวใจหมดนะครับผมอย่าไปลบเสียงลมหายใจหมดนะบางท่อนเนี่ยจะมีเห็นไหมที่เราหายใจ นะผมให้เราพยายามฟังว่าเอ้ยท่อนเนี้ยมันโอเคมันมีได้ แต่บางท่อนที่เป็นท่อนขึ้น หรือจะท่อนเริ่มท่อนนั้นเนี่ยผมจะตัดออกไปตลอดเลย แต่บางท่อนที่มันเป็นร้องต่อๆกันเนี่ยให้พยายามลองฟังดูว่าเอ้ย โอเค เสียงตรงเนี้ยมีลมหายใจมันโอเคนะ มันรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราร้องธรรมชาติ มันไม่ได้แบบว่าดังจนเกินไป อันดับแรกเนี่ยผมจะใช้เป็น Auto-Tune เหมือนเดิม ใครที่ติดตามผมมาน่ะจะรู้ว่าผมใช้ Auto-Tune เป็นอันดับแรกเลยแรกๆเลยแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะมีสลับบ้าง แต่แน่นอนผมจะใช้เป็นอันดับแรกนะครับผมนะ ตรงนี้พิเศษตรงนึงก็คือผมใช้เป็นเจ้าตัว Pentatonic นะครับผมนะ ซึ่ง โหมดเนี้ยจะฮิตกันมากนะผมในแนวแบบว่าเอ้ยเสียงร้อง R&B 90 ปี 2000 ปีอะไรแบบนี้นะผมจะได้ยินกันบ่อยมาก จะได้ยินกันบ่อยมากนะผมว่าแบบpentatonic อะไรนะผมอ่ะ ผมก็เลยใช้เป็นเจ้าตัว Waveju แล้วก็ปรับศูนย์ให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเล่นกับเมโลดี้ให้มันแบบว่าออกชัดเจนนะว่าเอ้ย Auto-Tune เวลามันทำงานมันจะได้ยินชัดเจน
I've been losing control now I feel like I'm dying slow mo ก็ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go
อันดับต่อมาผมจะใช้เป็นเจ้าตัว De-esser หรือจะเป็นเจ้าตัวของ FabFilter แหละครับผมก็เป็นตัว Pro DS นะครับผมเอาไว้ตัดเสียงพวกซอโซ่เสือเห็นไหมมันจะมี threshold เหมือนกันเลย ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะกดมันเท่าไหน range ก็คือค่าความแรงที่เราอยากให้มันทำงานนะตรงนี้ข้อดีเลยก็คือเห็นไหมมันเราสามารถ fix ได้ว่าเอ้ยตั้งแต่ 3,000 เฮิร์ตจนถึงเท่าไหร่ 14,000 เฮิร์ตอย่างเงี้ยเราสามารถ fix ได้เลยว่าตั้งแต่ย่านนี้ถึงย่านนี้ถ้ามันมีเสียง ออกมาเนี่ยเราจะตัดทิ้งออกไปให้หมดนะตรงนี้มันจะมี wide band กับ split band นะผมก็เหมือนกับตัวอื่นแหละที่มันสามารถเลือกโหมดได้ผมก็จะเลือกเป็น split band แล้วกันนะอ่ะลองดู
I've been losing control now I feel like I'm dying slow mo ก็ความทรงจำดีๆ
ท่อนไหนที่มันมีมันก็จะเห็นโชว์ค่าให้เราเห็นว่าเออมันโดนตัดออกไปแต่มันจะมีโหมดหูฟังตรงนี้เห็นไหมเราสามารถกดได้แล้วก็สามารถฟังได้ว่าเอ๊ะ มันจะมีให้ฟังเฉพาะย่านที่มันเป็น โดยเฉพาะเลยนะ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะจับเฉพาะย่านที่มัน นะครับผมนะนั่นก็คือเป็นเจ้าตัวของ FabFilter Pro DS ต่อมาเป็น EQ นะครับผมเลือกใช้เป็น Pro Q3 เป็น FabFilter เหมือนเดิมก็จะ low cut เข้ามาที่130นะ แล้วก็จะ cut ย่าน low ประมาณ180ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเพราะว่าลูกค้าร้องคนนี้ร้องเข้ามารู้สึกว่าเอ้ยเสียงเบสน้องค่อนข้างเยอะค่อนข้างบวมเลยแหละผมก็เลยจะ cut เยอะเป็นพิเศษเลยนะผมนะแต่ซึ่งถามว่าดีไหมนะครับผมก็ให้อยู่ที่ขึ้นแล้วแต่เพราะว่าบางคนอ่ะไม่ได้อัดดังเสียงเบสมันก็จะไม่ได้มาเยอะแบบนี้เสียงเบสมันก็จะไม่ได้บวมบางคนอ่ะไป cut ตามผมแบบนี้เนี่ยแน่นอนเสียงอาจจะบางไปเลยได้นะครับผมนะอ่ะลองดู
I've been losing control now I feel like I'm dying slow mo ก็ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go ไม่ยังทำไม่ไหว now we standing ไม่ยังทำไม่ไหว now we standing tall
เห็นไหมแล้วก็ cut ย่านประมาณ500เป็นย่านที่รู้สึกว่าเสียงมันร้องเหมือนแบบ เป็นอยู่ในกล่องนะผมย่าน boxy boxy หน่อยแล้วก็ cut ย่านประมาณ 3,800 ลงไปเหมือนเป็นเสียงแบบว่าหอนหอนเสียงหอนหอนนะผมมาจากไมค์มาจากห้องของเรานี่แหละนะก็บางคนอาจจะอยู่ 2,000 4,000 นะครับผมให้เราพยายามฟัง ตรงเนี้ยการปรับ EQ เนี่ยให้เราเน้นหูฟังนะผมอย่าใช้ตานะให้เราใช้หูนะผมพยายามฝึกฟังว่าแบบเออ ท่อนเสียงร้องของเราท่อนไหนรู้สึกว่าท่อนไหนมันมีย่านตรงไหนหอนหอนย่านตรงไหนมัน peak ๆแล้วผมให้พยายามฟังแล้วก็ cut มันทิ้งแต่ให้ปรับค่า Q แบบแหลมสุดเลยนะเห็นไหมผมจะปรับแหลมสุดเลยผมไม่ได้ปรับ กว้างแบบนี้เห็นไหมปรับแหลมสุดโอเค EQ อีกแล้วครับผมแนวเนี้ยผมจะ EQ เยอะเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าเราต้องการเหมือนปรับแต่งเสียงร้องค่อนข้างหนักเลยนะเราจะไม่เน้นธรรมชาติมากเราจะเน้นเหมือนแบบว่าให้เสียงร้องมันมีความเป็นเอฟเฟกต์อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ low cut เข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะสวานที่130นะแล้วก็เหมือนเดิม cut ย่านพวกที่มันเป็นเหมือนที่ผมบอกไปมันหอนมัน นิดหน่อยแล้วก็ cut ย่าน high ออกไปนะผมประมาณ 17,000นะ เพราะว่าเสียงที่เขาเอามาน่ะค่อนข้างมีเสียงแหลมเยอะเลย EQ ตัวที่3แล้วผมตอนนี้คือ EQ ตัวที่3นะอันด้วย EQ ตัวที่3แล้วผมนะยังไม่เข้าคอมเพรสเซอร์กันเลยโอเค ผมก็จะ low cut มาเหมือนเดิม low cut มาเหมือนกันนะครับผมจริงๆมันมีผลไหมมันก็มีผลแหละแต่มันก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเรา low cut ไปตั้งแต่แรกตัวแรกแล้วนะ แล้วก็มา cut เหมือนเดิม ย่านที่มันเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันยังล้นอยู่มันยังหอนอยู่นิดนึงนิดนึงก็ cut พยายาม cut ทิ้งออกไป แต่ตรงนี้ผมมา boost 1,500นะครับผมก็คือย่าน mid ย่านกลางนั่นเองเพื่อเพิ่มความอะไร ความหนาของเสียงร้องขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ cut ย่านแหลมเข้าไปย่านที่ประมาณ 3,000 มันแสบหูหน่อยนะมันแบบว่าเหมือนมันแสบบาดหูเกินจนเกินไปก็เลย cut ลงมานิดนึงไม่ได้เยอะนะประมาณ1เดซิเบล จากนั้นมา boost ย่าน high นะครับผมย่าน high ก็คือย่านที่เวลาเราเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยเสียงร้องของเราจะใสขึ้น จะสว่างขึ้น ย่านที่ 14,000 อาจจะยังไม่ได้เยอะนะประมาณเท่าไหร่เราจะเพิ่มย่าน high เข้าไปแบบ4เดซิเบลนะโอเค ยังครับเราจะยังไม่คอมเพรสเซอร์เราจะยังปรับแต่งเสียงร้องอีกด้วยใช้ Fresh Air ตัวเนี้ยมันจะมี 2 โหมดให้ปรับ Mid Air กับ High Air นะผมก็คือ Mid ก็คือเป็นเอาไว้ปรับย่านกลางที่เป็นเสียง Air เสียงใสหรือย่าน High ก็คือเป็นย่านเสียงสูงซึ่ง ย่าน Mid เนี่ยผมจะไม่ได้ปรับเยอะมากนะผมจะไปเน้นย่าน High เลยก็คือ 30อ่ะลองฟัง
I've been losing control now I feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go
เห็นไหมเสียงของเรามันจะมีความสักๆขึ้นมีความใสๆขึ้นนะเพื่อเพิ่มความสว่างหรือความใสให้กับเสียงร้องของเรานั่นเองนะตัวนี้เป็นปลั๊กอินฟรีนะทุกคนสามารถไปหาโหลดกันได้โอเค de-esser อีกแล้วครับผมเพราะว่าอะไรตัวแรกเราใช้ไปแล้วแหละตั้งแต่แรกต่อจาก Auto-Tune จริงไหม แต่อย่างที่ผม เปิดให้คนดูเมื่อกี้เราใช้ EQ ไปค่อนข้างไปหลายตัวเราก็ไปเพิ่มย่าน High มัน ย่าน Air มันเพิ่มย่านแหลมมันนะผมซึ่ง ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยด้วยความนักร้องที่ร้องออกมามีความ เยอะผมก็เลยจะตัดมันอีกนิดนึงประมาณไม่เยอะมาก
I've been losing control now I feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go ไม่ยังทำไม่ไหว now I stand it.
ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นค่าที่เราบอกนะผมว่ามันโดนลบไปเท่าไหร่แล้วมันก็จะบอกผมก็จะอาจจะตั้งไว้ไม่เกินประมาณ-3นะเพราะว่าตัวแรกเราใช้เยอะเกินไปละใช่ไหมล่ะจากนั้นครับผมเราจะเริ่มคอมเพรสเซอร์ละคอมเพรสเซอร์ตัวแรกมาแล้วนะผมเลือกใช้เป็นเจ้าตัว CLA2A เพราะว่าอะไรผมอยากให้ทุกคนลองเดาทำไมผมถึงใช้ตัวนี้สิ่งที่ผมเลือกใช้เจ้าตัว CLA2A เนี่ยเพราะว่า character ของมันเนี่ยมีความใสนะครับผมแน่นอนผมอยากให้แนวเนี้ยแนวเสียงร้องของเราเป็น R&B 90 เนี่ยมีความใสนะครับผมก็เลยจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ไม่ได้เลือกใช้เป็นเจ้าตัว UAD LA2A ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าปกติจะเห็นผมใช้เจ้าตัว LA2A บ่อยมาก หรือเจ้าตัวลาลา เพราะว่ามันเป็นอะไร Tube Compressor ก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์แบบ tube หรือเป็นแบบอุ่นนั่นแบบหนานั่นเอง แต่ตรงเนี้ยผมเลือกใช้เป็นเจ้าตัว CLA2A เพราะว่ามันให้ความใสนั่นเอง ก็เลยจะปรับเหมือนเดิมครับผม มีแค่เจ้าปุ่ม peak กับปุ่ม gain อ่ะ ลองฟังมี
I've been losing control now feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go
เห็นไหมเสียงร้องของเราก็จะมีความแน่นขึ้น มีความ dynamic เนี่ยมันคงที่มากขึ้นนะ ผมฟังรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเสียงร้องนะ มันไม่ใช่เสียงคนร้องแบบสดๆนะ Soundgood Synthesizer นะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบตัวใช้ตัวนี้นะ ผมเห็นนะบางคนในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นของไม่ดีไม่น่าใช้ บางคนก็ชอบใช้นะผมเพราะว่าแบบชอบ character มันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกนะครับผมเราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเอ้ยการใช้งานของเราเราตั้งใจให้มันเป็นแบบไหน เราอยากให้มันได้เป็นเสียงที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมแล้วมันมีก็มีโหมดให้เลือก ผมเป็นโหมดเลือกโหมด A แล้วก็ฟังดูนะผมว่าเอ้ยปรับความดังขึ้นไปประมาณ8โมงนะเหมือนถ้าเป็นนาฬิกาเห็นไหมนะคิดว่าเป็นนาฬิกาขึ้นไปประมาณ8โมงฟังรู้สึกว่าโอเค เจ้าตัว Soundgood เนี่ยมันจะเพิ่มเจ้าตัว saturation compressor EQ เข้ามาในตัวเดียวเลยนะ ถ้าเราพยายามฟังดีๆว่าเอ้ยโหมดไหนเนี่ยฟังรู้สึกว่าเราต้องการ character แบบนั้นเพราะว่าบางเพลงทำไมบางเพลงคนจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ปรับโหมด B คุณจะเห็นได้ว่าผมปรับโหมด C บางเพลงผมปรับโหมด A เห็นไหมมันไม่มีแต่ตัวให้เราพยายามฟังว่าเอ้ยชอบโหมดนี้ว่ะเพลงนี้เราอยากได้แบบ character แบบนี้ ซึ่งเพลงนี้ผมเลือกใช้เป็นโหมด B แล้วก็ฟังดูว่าโอเคมันโอเคนะอ่ะลองเปิดปิดดูให้ฟัง
I've been losing control now feel like I'm dying slow mo ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมามารู้ว่าเธอจะ go
ดังขึ้นมาแน่นๆขึ้นมานิดนึงนะโอเคต่อมาเป็นเจ้าตัว Fruity Limiter เรามาดูกันว่าผมปรับอะไรไปบ้าง เจ้า Ceiling ผมจะ cut มันลงมาประมาณ-5เหมือนเราจะ cut เจ้าตัวหัวเสียงน่ะทิ้งออกไป โอเคมาดูเจ้าตัวโหมด comp กันนะผมเจ้าตัว Threshold Need Ratio Attack Release ผมปรับตามนี้เลย ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนเราจะกดแค่หัวเสียงลงมานิดหน่อย โอเคเราคอมเพรสเซอร์ไปแล้วก็จริงแหละ แต่เวลาเราใช้ limiter เนี่ยผมจะใช้แบบว่าเอ้ยเหมือนให้มันกดปลายหัวปลายเสียงมันลงมานะครับผมเหมือนเราตั้งเพดานไว้ว่า ถ้ามันมีเสียงตัวไหนร้องขึ้นมาแล้วมันเกินเพดานของเรามันจะกดตัดทิ้งออกไปทันทีเลย มันจะไม่เหมือนคอมเพรสเซอร์นะผมการทำงานมันจะแตกต่างกันนิดนึง แต่จริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละ เพราะว่ามันเป็นโหมด comp ไง มันมีเจ้าตัว threshold มีอะไรให้ปรับนะครับผมเราสามารถลอง fix ดูได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปที่ผมใช้เนี่ย ผมจะเน้นเอาไว้แบบคำหัวหัวที่มันแบบอยู่ข้างบนข้างบนเลยเห็นไหมเห็นไหมถ้าไหนที่มันเบาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่โดนตัด แล้วก็เพิ่ม gain ทดแทนเข้าไปให้มันนะผม 1.7 เดซิเบลโอเค ต่อมาเป็นเจ้าตัว Fruity Flanger นะครับผมนะ ปรับตามนี้เลย แต่ตรงเนี้ยให้มาดูที่ Mix Level ผมอาจจะไม่ได้ปรับสุด ผมจะปรับแค่ประมาณ 74%ตัวเนี้ยเป็นยอดฮิตของแนว R&B 2000 หรือแนว 90 เลยนะครับผมเห็นหลายคนอาจจะปรับแบบนี้เยอะกันมากนะผมต่างประเทศก็ใช้กันนะ เพราะว่ามันเหมือนทำให้เสียงของเราเป็นสเตอริโอนะผมฟังดูมันจะแบบว่าเฮ้ยออกมาข้างหน้าแล้วมีความเป็นสเตอริโอ กว้างๆลองไปเล่นกันดูได้ ตัวนี้ก็คือจะใช้ทุกครั้งที่เวลาเราอยากให้เสียงมันมีความเป็น 90 นะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าตัว saturation มาอีกนะ ก็มาปรับ 2 โหมดนะครับผมเจ้าตัว warm tube กับ warm tape นะ จะแบ่งครึ่งนะครับผมนะ ย่านที่ประมาณ 7,000 ก็คือย่าน high นะจะให้มันมีความเป็นเทปหน่อย ส่วนย่านกลางจนถึงย่าน low นะที่เป็นเนื้อเสียงร้องหลักๆเนี่ยจะให้มันมีความเป็น tube ก็คือ warm นั่นแหละให้มันมีความเป็นก้อนๆนิดหน่อย เพิ่ม saturation เข้าไปให้มัน คุณอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้ มันอาจจะเป็นต้องใช้ตัวนี้ครับผมนะ ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีก็คือเห็นไหมมันสามารถปรับโทนได้ เนี่ยมันมีโทน มีให้เล่นให้หลาย band นะครับผม แล้วก็สามารถ fix ย่านความถี่ได้ว่าเรา เอ้ย ย่านความถี่เท่านี้เราอยากให้มันเป็นโหมดนี้ อยากความย่านความถี่นี้เราอยากให้มันเลือกเป็นโหมดนี้นะก็คือข้อดีของตัวนี้ โอเค ต่อมาเนี่ยผมจะเลือกปิดเจ้าตัว limiter นะครับผมนะ ผมเลือกใช้เป็น L1 ก็ปรับ threshold กับ out ceiling
I've been losing control now feel like I'm dying slow mo ก็ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมาไม่รู้ว่าเธอจะ go ไม่ยังทำไม่ไหว now I stand
เสียงจะมีความเท่ากันนะครับผมมากขึ้น แล้วผมก็จะปิดด้วย Valhalla Vintage Verb นะครับผมนะ ซึ่งเพลงเนี้ยเสียงร้องแนวเนี้ยผมจะปรับแตกต่างกันเห็นไหมรอบที่แล้วเนี่ยผมจะ send ผมจะเลือกใช้เป็น send ไปหาเอฟเฟกตลอดนะ ผมจะไม่ได้แบบว่ายัดเข้าไปตรงๆของใน track เลย แต่รอบเนี้ยผมใส่เข้าไปใน track ตรงๆเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรผมอยากให้รู้สึกว่าเสียงร้องมันมีความละมุน ไม่ได้อยากให้มันชัดมากนะครับผมอยากให้มันมีความเหมือนแบบที่ผมบอกไปตอนแรก อยากให้รู้สึกว่าเอ้ยเสียงร้องมันมีความลอยแต่มันยังอยู่ในเพลงนะ ก็จะใช้เป็น Concert Hall นะครับผมแล้วก็ P Delay Decay ปรับต่างๆ ค่าประมาณนี้ Color น่ะเลือกใช้เป็นสีนี้เพราะว่าอยากให้มันมีความเย็นๆนะครับผมแล้วก็ปรับ Mix Level นะครับผม 12%พอนะลองเปิดปิด Reverb สิ
I've been losing control now feel like I'm dying slow mo ก็ความทรงจำดีๆตลอดมามันยังย้อนกลับมาไม่รู้ว่าเธอจะ
ปิดปุ๊บ
go ไม่ทำให้ไหว now stand ไม่ทำให้ไหว now stand
มาดูคอรัสกันสิ
No, I've been lose control, no, dying slow mo มันยังย้อนกลับมาไม่รู้ว่าเธอจะ go
ก็คอรัสเนี่ยผมเลือกใช้เป็น preset ของเจ้าตัว LUCIEN ของเรานี่แหละนะ ก็มันเป็น2ลายนะผมเราจะร้อง2ลายว่าลายแรกเราอาจจะไม่ได้ร้องเหมือนต้นฉบับมากนะผมแต่ลาย2อาจจะร้องเสียงต่ำลงนะซึ่งวิธีการทำคอรัสหรือ ad-lib เนี่ยผมบอกมีคลิปแยกไปแล้วนะผมแล้วทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้เหมือนกันนะถ้าคุณฟังมาถึงทั้งหมดจนถึงตอนนี้แล้วคุณเข้าใจทั้งหมดเนี่ยเสียงร้อง R&B ของคุณนะผมจะไม่ใช่แค่ชัดขึ้นนะแต่ฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ้ยแพงขึ้นฟังดูเป็นศิลปินมากขึ้นดูเป็นเพลงมืออาชีพมากขึ้นถ้าคุณอยากได้ vocal chain ที่ผมใช้จริงหรือใช้งานกับลูกค้าจริงๆเลยนะครับผมมี Mix Master Vocal Preset ที่ออกแบบมาแนวสำหรับเจ้าตัว R&B โดยเฉพาะเลยนะหรือถ้าคุณอยากปรับเสียงเองแบบลึกๆอยากทำเองอยากศึกษาเองเนี่ยผมเปิดคอร์สสอนตัวต่อตัวด้วยนะครับผมที่ผมจะมาวิเคราะห์เสียงคุณจริงๆจะมาเป็นการ train 1ต่อ1เลยลิงก์หรือรายละเอียดนะผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้เลยนะว่า รายละเอียดเป็นยังไง สามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะผมว่าอยากได้ preset แบบไหน หรือคุณอยากจะอัปเกรดตัวเองแบบจริงจัง โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะผม LUCIEN Melodic นะครับผมนะคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า